สำหรับวัฒนธรรมการเมืองของกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนนั้นถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ นั่นก็คือ 1. กลุ่มประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยประกอบไปด้วย ประเทศราชอาณาจักรซึ่งมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างราชอาณาจักรไทยและอาณาจักรกัมพูชา สาธารณรัฐสิงคโปร์ มาเลเซีย สาธารณรัฐอินโดนีเซีย สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ และประเทศที่เพิ่งได้เข้ามาลิ้มลองความหอมหวานของประชาธิปไตยหมาดๆอย่างสหรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และ 2. กลุ่มประเทศที่ปกครองด้วยระบอบเผด็จการ ได้แก่ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม และประเทศที่ปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มีประเทศเดียวในอาเซียนที่ยังใช้ระบอบการปกครองแบบนั้นอยู่ นั่นก็คือบรูไนดารุสซาลาม ซึ่งยึดกษัตริย์เป็นอัตตา ปัจจุบันจากกระแสทุนนิยมทำให้ประเทศต่างๆในอาเซียนเริ่มมีการทบทวนเรื่องวัฒนธรรมการปกครองของประเทศมากขึ้น ปฏิเสธไม่ได้ว่าระบอบทุนนิยมที่มาพร้อมความเป็นประชาธิปไตยถูกหยิบยกมาพูดมากขึ้นในช่วงปัจจุบันทำให้ประเทศในอาเซียนประเทศที่ยังคงดำรงความเป็นคอมมิวนิสต์ที่เข้มข้นยอมหย่อนความเข้มงวดลง การเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเมืองการปกครองเริ่มมีมากขึ้นและที่สำคัญ เป้าหมายหลักของประชาคมอาเซียนนั้น มุ่งเน้นไปที่ประชาชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นหลัก ตามที่อาเซียนโรดแมปและกฎบัตรอาเซียนได้ระบุวัตถุประสงค์ไว้อย่างชัดเจน จะสามารถเห็นได้ว่าแนวทางปฏิบัติประชาธิปไตยจะง่ายสำหรับการดึงดูดการลงทุนของชาวต่างชาติได้มากกว่าการปกครองแบบเผด็จการ เพราะทัศนคติส่วนใหญ่ประเทศมหาอำนาจล้วนยึดติดกับเรื่องของประชาธิปไตยที่เป็นของประชาชนเป็นหลัก หากแต่ว่าประชาธิปไตยอาจไม่ใช่ระบอบการปกครองที่ดีที่สุด แต่เป็นระบอบการปกครองที่ถ้ามองในฐานะนักปกครองจะบอกว่าประชาธิปไตยนั้นเป็นระบอบการปกครองที่เลวร้ายน้อยที่สุด และที่สำคัญประชาธิปไตยยังสามารถสนับสนุนประชาชนให้มีส่วนร่วมทางการเมืองได้มากขึ้นตามลำดับด้วย อ้างอิงจากบทความวิจัยเรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรมการเมืองของกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน พัชรมนโตสุรัตน์ กลุ่มวิชาอาเซียนศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม
ผมนายอานัส วิลังหลอด วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรมการเมืองของกลุ่มประเทศอาเซียน มิติเปรียบเทียบ 3 ระดับ 1. ความหลากหลาย 2. วัฒนธรรมทางการเมือง 3. เสรีภาพทางการเมือง รูปแบบการศึกษา ศึกษาจากเอกสารโดยรวบรวมข้อมูลค้นคว้าจากตำราวิชาเอกสาร วิทยานิพนธ์ และสื่อสิ่งพิมพ์ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาประวัติศาสตร์และการเมืองจากอดีตสู่ปัจจุบันการกระบวนการระบบผลิตแบบสังคมคอมมิวนิสต์และระบบผลิตแบบฟาสซิสต์ ต่อมานั่นก็คือผลการวิจัยนะครับ ทั้ง 10 ประเทศอาเซียนมีสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมทางการเมือง เรื่องวัฒนธรรมทางการเมืองนี้มีส่วนกำหนดรูปแบบพฤติกรรม การเมืองของแต่ละบุคคล แต่ละเชื้อชาติ และแต่ละชนชั้นให้ต่างกันออกไป วัฒนธรรมทางการเมืองหมายถึงทัศนคติ ความเชื่อ ค่านิยม ของสมาชิก ในสังคมที่มีต่อการเมือง วัฒนธรรมทางการเมืองนั้นเป็นผลมาจากการกล่อมเกลาทางการเมืองในระดับครอบครัว โรงเรียน สถานศึกษา สถานที่ทำงาน วัฒนธรรมทางการเมืองเป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงการเมือง พัฒนาการการเมืองและรูปแบบของการเมืองการปกครองที่เป็นอยู่ในแต่ละประเทศจะเห็นได้ว่าในกลุ่มประเทศอาเซียนนั้น นอกจากจะมีวัฒนธรรมทางสังคมและเศรษฐกิจที่หลากหลายแล้ว สิ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของแต่ละประเทศนั้นๆก็คือ การเมืองการปกครอง ซึ่งการเมืองการปกครองก็เปรียบเสมือนเสือเรือที่เป็นตัวกำหนดทิศทางของเรือ ซึ่งเรือในที่นี้ก็หมายถึงประเทศต่างๆ เหล่านั้นเอง ความหลากหลายของวัฒนธรรมการเมืองจะนำมาซึ่งการกำหนดนโยบายแนวทางการบริหาร การปกครองของแต่ละประเทศให้เหมาะสม สามารถนำไปใช้และเป็นที่ยอมรับของคนทั้งประเทศ ซึ่งถึงแม้ว่านโยบายทางการเมือง บางนโยบายหรือระบบการปกครอง บางระบบอาจจะไม่สามารถตอบโจทย์ความต้องการได้ทั้งหมด แต่ก็ถือได้ว่าเป็นที่ยอมรับและใช้ได้เหมาะสมที่สุดแล้ว